สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อนี้มานั่งอยู่บ้านแม่นี่แหละณตอนนี้คือเวทีกำลังตั้งครับพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันเนาะนี่มาถ่ายยังครับนี่ถ่ายผมบ่ครับ มาถ่ายผมบ่
พี่ดนมันมันเกิดปรากฏการณ์ที่แปลกเลยนะ
เมียน
นู่นฝั่งนู้นน่ะคนก็เต็มเลย
ฟังผมก็จะไม่เฮ็ดหยังฟังบุญน่ะ
แมนทั้งนี้ก็เต็มแล้วคุณนู่นน่ะคุณมายืน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่มีหยังดอก
เขามาชมการตั้งเวทีเลยนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะปิดถนนแล้วแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์จอดแล้วก็เก็บคนละสิบบาทเข้าวัด
อ้าวเรียบร้อย
เออบอกเล่นเด้อครับเด้อเออ
เอ้ยหอน
โอ้เขาเจ้ามาเบิ่งการตั้งเวทีเนาะว่าเขาตั้งยากตั้งง่ายปานใดแม่นบ่พ่อที่เขามาดูนี่ ผมเชื่อเลยเลยว่าร้อยหนึ่งบาทเดียว คือมาดูการตั้งเวทีแม่นบ่พ่อ
อยากไปได้สั่งวิธีเนาะ
แม่นที่เพิ่นมาเบิ่งนี่คือบ่ได้เบิ่งหยังเด้เขาอยากรู้ว่าการตั้งเวทีมันยากแค่ไหนแม่นบ่พ่อ
ก็จะก็จะได้วิธีสูงปานนั้นโอ้ย
แม่นเพิ่นมาเบิ่งนี่คือเพิ่นอยากเห็นว่าเขาเจ้าตั้งเวทีแบบใดตั้งยากบ่ยากแม่นแม่นบ่ที่เขามาเบิ่งนี่คือนั่งยืนเบิ่งนี่คือแบบ
แมน
อยากรู้ว่าสาวน้อยกว่าจะตั้งเวทีนี่กี่นาที
อยากเบิ่งตอนเอาตู้ลงอยู่นะ
กี่ชั่วโมง
เขาอยากมันเบิ่งตอนมันแปลงร่างรถคันนี้ครับ
แปลงร่างตู้นะ
อ๋ออยากดูไอ้หุ่นยนต์แปลงร่าง
ระบบระบบเครื่องเสียง
ระบบเครื่อง
เอ
ของเสียนนท์
เสียง
อ
นะครับ ระบบเครื่องเสียงของเสียนนท์เพิ่นสิมาเบิ่งระบบ
เพิ่นเห็นขี่มาจังซี่ลำโพงมันเฮ็ดจังไดเห็นบ่
ระบบการยกยกเครื่องเสียงแล้วครับ
เดี๋ยวรอกันพอแป๊บนึง
อีกแป๊บนึงครับอีกเนี่ยสี่โมงอีกสักหน่อยเพิ่นก็ขึ้นแล้วครับนี่
ประมาณสี่โมงแล้วครับเขาขึ้นนั่งลานแล้วแล้วเขาใส่แล้วแล้วเขาก็ยิ่งยกบานนี่
ครับประมาณสี่โมง แล้วก็คอยเบิ่งเคยเห็นแต่ในไลฟ์สดจังซี่คือไฟอลังการนี่เวลาตอนแรกไปเบิ่งไฟอยู่ประมาณช่วงในอบตนี่แนมมาเบิ่งระบบไฟนี่สุดยอดเลยเด้เพราะว่าผมเห็นกับตาแล้ว
เอ้า
สุดยอด
จูนี่ไลท์นี่ใช่ไหม
ครับจูดี้มาไลฟ์วันนี้ครับ
วันนี้ใช่ไหม
ครับวันนี้ครับ
วันแรกเหรอ
วันนี้คือตั้งแต่เราไลฟ์นั้นแล้วเราพักมาสองวันแล้วก็จะเป็นเจ็ดถึงสิบสามเลยครับ
โอ
ไอตัว้ที่ว่าไม่ได้ไลฟ์สองวันนั่นคือจะย้อนมาเป็นอ่าวันที่สิบสองเอ้สิบสองสิบสามนะครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะที่ที่ย่นมามาจนถึงวันที่สิบสามนะครับเนาะเข้าขัด
อืม แต่ว่าวันนี้มีไลฟ์สด
แมนวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดครับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มปิดกะทักเข้าไปได้เลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับบัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทกันแบบเหมาสามมือสามร้อยสามสิบสามบาทครับมือใดที่มีศิลปินรับเชิญแบบรายวันก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับเย้วันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมครับวันที่แปดเก้าสิบนี่จะเป็นโชว์พิเศษเลยนะ
ฮะ
แปดเก้าสิบนี่เป็นโชว์พิเศษเลยครับอ่าใช่ครับโชว์ story พ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ
สตอรี่ใช่ไหม แล้วก็สตอรี่บอกได้เลยว่าไม่มีใครลงคลิปได้
แมนครับไม่จะไม่มีเห็น
ต้องมีลงได้แต่ว่าต้องลงวันสุดท้ายของ
ใช่ครับจะจะได้ดูแค่ในกลุ่มปิดเท่านั้น
ของไลฟ์สด ใช่
ครับผู้ใดที่ยังไม่ทันได้เข้านะครับอาจจะได้ดูในกลุ่มปิดเท่านั้นครับแปดเก้าสิบนี่จะเป็นโชว์ story พ่อโจอุ๋งอิ๋งแน่นอนครับน่าจะแม่นช่วงมื้อนั้นแน่นอนครับ
แต่แต่เชื่อได้เลยว่าอัดแล้วไม่สามารถลงได้
ใช่ครับ ทุกช่องจะไม่ไม่อนุญาตให้
ไม่อนุญาตให้
แม้แต่ช่องใหญ่ก็จะไม่ลงครับ
ครับ
เอาจริง ๆ คือคือเรื่องเรื่องนี้
ลงอยู่ลงแบบก็ลงแบบน่ารักน่ารัก
ครับใช่ครับ เพราะว่าช่องใหญ่ก็ก็บอสบอกแล้วว่า จะไม่ลงคือว่าพี่น้องได้เบิ่งในในกลุ่มปิดก่อนเนาะ
นี่พระเอกจะแปลงร่างแล้ว
ตู้ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ อันนี้อันนี้คือมามารอดูนี่เลยใช่ไหมโดยเฉพาะโอ้สุดยอดครับ
คือคือเขาอยากเห็นเขาอยากเห็นหุ่นยนต์แปลงร่าง อ่ะลูกพี่
เจนนท์ครับเป็นของเจนนท์ครับไอของ
พ่อพ่อแม่เขาอยากเห็นแปลงร่างแล้ว
ยังนะ
อ่า
ยังนะเจนนท์เพิ่นได้มาจากไอ้สายันเศร้าบ่กับทีมงานของสายันเท่าเนาะที่เป็นเป็นเฮ็ดให้นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นของเสียนนท์ครับเสียนนท์ลำเพลิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
Official ครับทั้งสี่คันนะครับ ตอนนี้มีอีกมีเพิ่มมาอีกแล้วสองคัน
อันไหนนะ
ตู้ไอ้รถลำโพงเนี่ย
มีตอนเนี้ยคือสาวน้อยมีสองคัน
ใช่
ที่บ้านทำอีกสองคัน
ใช่คือทำทำรอแล้ว
ทำรอวงสอง
ใช่ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ครับผม เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
คาดว่าจะเป็นวันไหน
ค่อยไปดูเอาว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นผมเนี่ยแหละได้ไปไลฟ์เพราะว่า
เออใช่
พอปิดวงน่าจะไปอยู่บ้าน
ปิด ปิดฤดูกาล
ผมไปอยู่บ้าน
ปิดฤดูกาลนี่ จะมีวงดนตรี ตั้งสองวงเลยครับ อยู่ในบ้านแพงนะ
แต่ถ้าโดนไม่ได้ไปอยู่บ้านแพงนะครับจะอยู่บ้านเสียนนท์เพราะว่าต้องซ่อมรถบัสบ้างซ่อมรถทำลำโพงบ้างทำหลายอย่างเนาะรถวงสอง
เนี่ยครับไปพี่ต้น
นี่ครับมาแล้ว เอาเลยครับ อ่าจะได้จะเห็น อ่าพี่เขาอยากเห็น
มาเขามาเมืองไหนครับ
เข้าไปดูได้นะครับได้ อ่าเข้าไปดูปลาพี่เข้าไปดูปลาเออพี่ก็อยากเห็นหุ่นยนต์แปลงร่าง พี่เขาจะออกจากคันหนึ่งเนาะเอามาแปลงร่างมั่งที่บ้าน
ผมแป้งครับเห็นไหมในบัตร
นะ ซื้อคันหนึ่งเอามาแปลงร่างที่บ้านเนาะ เออคือเป็นปรากฏการณ์มากเลยที่แบบพี่เขาอยากเห็นแบบหุ่นยนต์แปลงร่าง พี่เขาอยากเห็นหุ่นยนต์แปลงร่างคือไม่มารอมารอคือ
เป็นมาชม การไอ้กลุ่มไฮโดรลิกของ
เขาอยากเห็น
รถลำโพงเขาอยากเห็นนะครับ ก็สวัสดีครับ
ป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าอำนาจสวัสดีครับ
ป้านี่คืออะไรคือจีบผมเหรอ ป้าไปส่งเลยดิ ไปบาดแห ไปบาดแห ส่งหน่อย
ไปยังไงอ่ะ
นะ
เดินไปอ่ะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เดินไปส่งอ่ะ
ไป
ได้ครับ
เอฟ ซี อยากเห็นว่าเขาแปลงร่างยังไง คือเขาเขาอยากเห็นว่ารถที่เขามาดูนี่
เออ แถวนี้ วัยรุ่นคอมเมนต์แถวนี้เขาชอบ
เขาชอบเหรอ
เขาชอบลำโพงชอบรถลำโพง
อ๋อชอบรถลำโพง
อ่าเขาชอบดูเครื่อง
โอ้ยป้าป้าคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
กรุงเทพ
กรุงเทพโอ้ อุ้ยตายแล้ว
เขาชอบรถลำโพงแถวนี้
<laughs> อ๋อเขาชอบรถลำโพง
เขาชอบเครื่องเสียง จริง ไม่ได้พูดเล่นนะ
ป้าป้าป้านี่ทำไมพูดได้แบบเนี้ย
พูดได้อะไร
นั่นนี่แหละ
ตรงไหน
อยู่ตรงไหน ผมผมนี่ยังงงกับป๋าเลยเปล่าได้เอาดูดิป๋าพูดได้เฉยเลย
อะไร
อะไรอีก
พูดอะไร
เออ
พี่โดน พี่น้องใน ไลฟ์สดเขาบอกว่าตื่นเต้นเลยมะ พออุ๋งอิงตื่นขึ้นมาได้เงินเกือบแสนเลย
อ๋อนี่แหละคือว่าคนเราคิดดีทำดีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนเราถ้าคิดดีทำดีสิ่งดีตามมา อืม
น่าจะอยู่ในบดนเดอร์กับผมจะหน่อยนี่ครับโอ้ขึ้นแล้วครับ ครับขึ้นแล้วครับ
นี่เรากำลังโซเลกันแล้ว
อะไรโซโล่ แถวนี้เขาชอบของแปลก
อะไรนะป๊า
ของแปลก
แปลกตรงไหน
มันแปลกตรงนี้แหละ เออนะฮะไม่เคยเห็นทุกครั้งเลย
คือเขาดีใจนะนี่ที่เห็น
เขาตะลึง โอ้พี่น้องเมืองครับ ร่างกายปีกเลยพี่น้อง ว่ามันหุ่มเบื้องสร้างที่ได้ได้เบื้องลำโพง
มึงสร้าง อ๋อสร้างแปลงร่าง
เออ เฮ้ยอะไรวะทำอะไรวะทำไมทำได้วะ Amazing
เออ
ชึกชึกครับ โอ้รถแห่ชมลำโพงคุณอ่ะ ถ้าเขามาเบิ่ง <laughs> กีฬาหน่อยได้ที่ได้ได้ เบิ่งลำโพง ฮึบ ชึกชึกชึกถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ยังครับยังไม่เสร็จ
โอ้โห โอ้ปิดครับขั้นตอนปิดโอ้โห
อะไรปลาชั่วโมงครึ่ง
เขาพนันกันมั้งเขาพนันกัน
ฮะ
ว่าเวทีจะเสร็จกี่ชั่วโมง
ใครพนันกับใครอ่ะ
เดี๋ยวเขาพนันกันเล่นๆกันเลย กินน้ำกันไง
อืม เอาแบบไฟติดด้วยดิ
บ้า ไปถึงก็สองทุ่มเหมือนเดิม
<laughs> ผมเป็นปลารัว
ฮะ
เวทีเสร็จเร็วนะแต่ไอ้ไฟเนี่ย สำคัญ
สองทุ่มเหมือนเดิม
<laughs>
ก็ผมอยู่นี่ทุกวัน ถ้าสองทุ่มไม่สองทุ่มกระเดื่องก็ทำงาน
ป้า ป้าว่าป้าว่าไฟจะเสร็จกี่โมง
ไม่รู้
คิดว่านะ
ประมาณเดิมมาแหละ
ผมว่าตีไปเลยทุ่มครึ่งอะ เวทีเสร็จก็จริงนะแต่ต้องถามว่าไฟเสร็จกี่โมง
เนี่ยเขาตะลึงนั้นน่ะ แต่ว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีมีหมอลำมาใช่ไหม
อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สวัสดีครับเด้อเจอกันคลิปหน้า